วันนี้จะมาเป็นถุงถุงถุงซากุระกับเพื่อนกัน
เยี่ยมเลย
มาเป็นถุงถุงซากุระกัน ถุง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  ซากุระ ไม่เห็นศัตรูเลยอะ มาแก้มาแล้วเนี่ยคือ
เยี่ยมเลย
First blood.
คิวกูดาวอยู่
Double kill.
ทุ่ง ซากุระ ทุ่งช่วงช่วงช่วง
ขอของหน่อย ของอยู่นะ
ทุ่งทุ่ง
ของอยู่นี่
ทุ่ง
ของอยู่นี่
ทุ่งซากุระ ทุ่งทุ่งทุ่ง
ของอยู่นี่
ทุ่ง จะไปทางไหนดีอ่ะ ไปกับเพื่อนดีกว่า อ๋อนกผมเนี่ย ทุ่งทุ่งทุ่ง ซากุระ
ขอไอซ์วอลหน่อย
First blood.
อะไรอ่ะ ดูเพื่อนคนสุดท้ายดีกว่าตายแน่นอน เชื่อเลยเพื่อนตายแน่เชื่อเลย โอ้โหเพื่อนชนะ3รอบตัวเองไม่ซื้อปืนดีๆเลย จ่อจ่อจ่อไอ้วอ เพื่อนแพ้เนี่ย เลยเว้ย ไปโอ้ แหม โอ้โหแล้วนะไอ้ทุงนวลจะไปฟาดหัวแหละ เดี๋ยวทุงจะไปฟาดหัว ทุงทุงทุงสะเหือ
ขอของหน่อย
ทุงทุง ทุง สะหัว
ขอของหน่อย
ทุงทุง
เยี่ยมเลย
ทุงทุงมีสะหัวไปสองตัวละ
ขอบคุณนะ
First blood.
skill cooldown อยู่
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
เย้ ช่วงช่วง ช่วง ช่วง ช่วงช่วงช่วง